กรของในพื้นที่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้นำผลผลิตทางการเกษตรนำไปแจกฟรีให้กับประชาชนชาวลำพูนในพิธีพุทธาภิเษกพระเสตังคมณีค่ะ ที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนบริเวณด้านข้างประตูฝั่งขาออกชาวเกษตรกรอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ได้เชิญชวนประชาชนชาวลำพูนให้มารับพืชผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรค่ะที่นำมาแจกจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในพิธีพุทธาภิเษกพระเสตังคมณีและพิธีเทวาภิเษกอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีรวมถึงประชาชนที่สัญจรไปมาค่ะ
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับผักจำนวนมากเลยทีเดียวที่ไปประกอบอาหารได้ทันทีนะครับทั้งนี้ก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่ทุกคนนั้นได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งเกษตรกรชาวอมก๋อยก็ได้ร่วมสนับสนุนผลผลิตและได้แจกจ่ายไปในหลายพื้นที่แล้วด้วยเพื่อเป็นการกระจายความช่วยเหลือส่วนหนึ่งนะครับ
โอ้โหต้องขอบคุณน้ำจิตน้ำใจนะคะจากพี่น้องเกษตรกรชาวอมก๋อยจริงๆเยอะมากๆเลยนะคะนำไปแจกในครั้งนี้
ครับ